ชาวเน็ตแห่จับผิดไมค์ปุ๊กลุก แล้วก็โบมิกค่ะ เลิกพร้อมๆกันค่ะ ก่อนที่จะย้อนเรื่องเก่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวที่ถูกถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในหมู่ชาวเน็ตอีกซะหน่อยละค่ะ เหตุก็เกิดจากการที่คู่รักคนบันเทิงสองคู่อย่างไมค์ภัทรเดชและปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็คู่มิกทองระยะและสาวโบเมลดาเกิดบังเอิญค่ะ เลิกลาและลดสถานะในเวลาที่ใกล้เคียงกัน งานนี้เลยเกิดเหตุจินตนาการบรรเจิดขึ้นมาในหมู่ชาวเน็ต จนชาวเน็ตแห่คอมเมนต์จับผิดทั้งแซวกันสนุกเลย เพราะว่าหากใครที่ยังจำกันได้นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนสาวโบกับหนุ่มมิกเองเขาเคยเป็นคู่จิ้นที่แว่วๆมาว่ามีเลิฟซีนนอกจอกันมาก่อนค่ะ แต่แล้วหลังจากนั้นหนุ่มไมค์เองเนี่ยก็ดันหันเหไปจิ้นและสานสัมพันธ์กับปุ๊กลุกฝนทิพย์แทน จนเกิดประเด็นดราม่ากันอยู่พักใหญ่ ดังนั้นเมื่อมีอันต้องมาเลิกกันกับคู่ของตัวเองในเวลาใกล้เคียงกันแบบนี้ ชาวเน็ตก็เลยอดคิดไม่ได้ล่ะค่ะ แห่มาคอมเมนต์ตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้กันใหญ่เลย แต่เชื่อว่างานนี้เนี่ยไม่น่าจะมีอะไรในกอไผ่หรอกค่ะ ชาวเน็ตคงไม่น่าจะต้องขุดต้องโยงกันให้เหนื่อย เพราะว่าไม้และโบต่างคนต่าง move on ไปไกลโขตั้งนานแล้ว คงไม่มีเหตุให้ลมพัดหวนง่ายๆหรอก แต่งานนี้แล้วจะเป็นยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็นให้มากที่สุดละค่ะ